มาดูกันมาดูกัน ทำการเปิดตบมือ โอเดนย่า corn snack ข้าวโพดอบกรอบรสซีฟู้ดเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับการ์ด YuYuhakusho สองร้อยสามแบบ part หนึ่ง part สองนี่คือออกมาตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ขนมโอเดงย่าห่อสีทองของเราอีกแล้วนะฮะ อันนี้คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขามีให้สั่งในออนไลน์แล้วนะครับ ก็หน้าซองของขนมเหมือนเดิม ด้านหลังจะเปลี่ยนแค่ซองที่ใส่การ์ดเท่านั้นเป็นของยูยูนะครับ ซองแรกที่ผมได้มานะฮะ เป็นโคเอนมาซองสวยนะ ซองก็น่าเก็บแล้วนะครับ ระดับการ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ มี สาม แบบ ไปตามเก็บกันแล้วกัน นี่คือด้านหลังของการ์ด YuYuhakusho นะครับ เขียนไว้ว่า YuYuhakusho แอนิเมชันสามสิบ ปี แล้วก็ด้านหน้าครับจะเป็นตัวละครเก็บใส่แฟ้มสวยแน่นอนฮิเอ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่าเขาติดไอ้ตรงเนี้ยแน่นมากแน่นกว่าเดิม ไม่สามารถที่จะฉีกกันง่ายๆ ต้องใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดเท่านั้นนะฮะ อันนี้ผมต้องใช้คัตเตอร์กรีดนิดนึงเพื่อให้มันเป็นร่องแล้วก็ฉีกออกมาโอ้โหฮิเอกับคุราม่า อันต่อไปครับผมอันนี้ซองสีเขียวครับผมเป็นพี่น้องโตคุโร่ตัวนี้เฮ้ยแตกวิบวับวิบวับเบอร์หนึ่งหนึ่งหกนะครับอันนี้ ขอบคุณทางบริษัท เอส พี อาร์ Food ด้วยนะฮะที่สนับสนุนช่อง ดลนี่Xseed นะฮะแล้วก็คุณแซมนะฮะส่งมาให้นะครับอ้าวยังไม่แตกนะยังไม่ออกนะแพ็คที่สองยังไม่ออกใบพิเศษเลยนะเฮ้ยอันนี้ในตำนานเฮ้ยซองในตำนานนะซองฟีบใบพิเศษหรือเปล่าไหนใครเคยมีประวัติหรือว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้ซองแฟบมั่งอันนี้ซองแฟบมาจากโรงงานเลยซองแฟบมันจะมีใบพิเศษหรือใบอะไรหรือเปล่านี่แฟบจริงๆดูดูแฟบมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวซองนี้เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะนะถ้ามันเจาะมันต้องลมมันต้องออกหมดนะเห็นปะอันนี้ลมมันยังมีอยู่ข้างในแต่มันแฟบเหลือแค่เนี้ยเนี่ยซองมันแฟบเหลือแค่เนี้ยแล้วซองปกติมันต้องตุงอย่างเงี้ยเห็นปะต่างกันนะฮะอันเนี้ยยังมีลมอยู่ข้างในไม่มีรอยรั่วด้วยแต่มันแฟบเอาแล้วเป็นที่ เอ ด้วยซองในตำนานมันต้องมีใบพิเศษในนี้ถ้าไม่มีไปเรียกคุณแซมมาใครเคยเจอซองแฟบบ้างครับแล้วเขาปิดสกอตเทปซองเนี่ยไม่เหมือนอันอื่นนะเขาปิดยาวมานี่เลยนี่ปิดมาถึงนี่เลย เฮ้ย ฮึบโห ใบทอง <laughs> ใบทองอยู่ในซองแฟบแตกไหมเป็นเบอร์หนึ่งสองสี่นะครับผมใบทองแล้วเป็นใบคุรามะด้วยที่ผมชอบตัวคุรามะผมชอบด้วย อย่างที่บอกครับมันอยู่ในซองแฟบในตำนานจริงๆครับคือใครที่เห็นซองแฟบนะฮะมีสิทธิ์ลุ้นประมาณอ่ะให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกันของผมนี่คือซองแฟบในตำนานจริงๆนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ไม่ได้เป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับที่มาดูกันแล้วมากดไลค์กดถูกใจกันนะครับตำนานซองแฟบ แชร์ไปนะฮะให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าซองแฟบมันมีดีจริงๆ